เนี่ย มีแต่ปันอะไร ปัญญา เขาเนี่ยปัญญา กูนี่มีแต่เจอแต่ปัญหาไอ้เหี้ย ปัญหาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ยใส่ เหี้ยใส่ เฮ็ดเหี้ยใส่ ไอ้เหี้ย บ้านเมืองยิ่งอยู่ยิ่งอัปเปหิ มึงเผลอ มึงจะเผลอ อำเภอ อำเภอ มิงยา มิง มิงยา มิงยาเผลอ ไม่ลอกว่ะ นี่คือ H H I V นี่คือ O T N A นี่ D C คือบางอย่างมันเป็นโรคที่เป็นเนี่ย จะพูดว่าไงกับเนี่ย เราที่เป็นเนี่ย กลั่นแกล้ง กลั่นแกล้งให้มันเป็นหลักที่เป็นของที่มันเป็น เขาเรียกอีแร้งอีกา สี่รอบ มิตซูบิชิ ฮอนด้า เฮ้ย ตั้งแต่อุบัติเหตุเท่านั้นคือหลายๆ อย่างมันก็เคลื่อนหมดเลยไง มันไม่ตรงมันไงหรอกที่เป็นอย่างนี้ เอ้า ไอ้ตัวกั้นน่ะ คือเอาตัวกรองไง นักข่าวกรอง เป็นกรองข่าว เป็นนักกรอง เป็นกรอง เป็นตัวกรองข่าว โอ้ย ข่าวที่ไหนไม่จริง นี่คือข่าวที่เป็นจุดไฟไหม้ <laughs> เฮ้ย แซงโกเบน โกเบน มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย ตัวคอล็อก ตัวคอแฮกเข้าระบบเนี่ย เราที่เป็นเนี่ย ตอนที่เอารถเอาไปต่ออะไรอะ พรบ. หรือต่ออะไรเหี้ยพวกนี้มั่ง โคตรสะทุนเลยชั่วอากาศจริง อย่างน้อยก็แทนที่จะให้กูไปเนี่ย มันเอาไอ้คนอื่นไปกับในสิ่งที่เป็น เอาอ้างว่าของเขา ของเขา ไอ้เหี้ย โคตรสะทุน มันก็คาราโอเกะ คาที่ว่าเป็นคาอะไรอะ เฮ้ย ไม่รู้อร่อยไหม กินให้หมดไง อร่อยไหม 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 <laughs> มานี่ดิ มานี่ดิ นี่เหรอ มันตัวเล็กแหม นั่น นั่น ตัวนิดเดียวนั่น มานี่ดิ มานี่ดิ ให้จับดิ แย่งกัน นู่นก็มีอันนึง นู่น ตัวนู้นน่ะ ข้างหลังนี่แหม เท่ หนวดเท่เนี่ย ตัวนี้หนวดเท่ นี่ก็หนวดเท่ หนวดขาว <laughs> เงินเต็มอยู่เลย ไม่กัด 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 ไม่ได้ครับ แค่นี้กัน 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 นี่ มอมแมม เนี่ยคือเพื่อนเนี่ย โตเพื่อนตัวนี้ นี่ตัวโต ว่าไง หลุด ดูว่าไง มานี่ มานี่นี่ เฮ้ย มานี่ก่อนแล้ว เฮ้ย มาดู มานี่ก่อนแล้ว มานี่นะ ฮึบ มานี่ก่อน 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 มาดู มานี่ก่อนแล้ว มานี่ก่อนแล้ว มาแล้ว ฮึบ มานี่ก่อนแล้ว ชึบ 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 มานี่ก่อนแล้ว เดี๋ยว บักมึน บักมึน เอ้ย นะ เว้ย ซื้อมายังไม่ได้แกะเลย อันนี้น่าจะเป็นหลอดไฟ ไม่ก็อันนี้หลอดไฟ หลอดไฟที่ซื้อมาไอ้นั่น นี่หลอดไฟ ฟิวส์ซื้อมาผิดหมดเลยอ่ะ ฟิวส์มันคนละไซส์ อันนี้เป็นใน น่าจะเป็นในเนี่ย ที่ครอบนี่แหละที่เป็นในไฟตา อึ๊บ บิ๊กซีเวียดนาม